กระสือ ในอดีตเคยมีความเชื่อกันว่ากระสือคือภูตชนิดหนึ่ง วิบากกรรมที่ทำให้เป็นภูต ตอนที่เป็นมนุษย์หากินโดยทางมิชอบคือหลอกลวงต้มตุ๋นเพื่อนมนุษย์ เช่นนำของปลอมมาขายเป็นของจริงหรือของโบราณ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงก็ตาม ตายไปแล้วก็จะไปเป็นเปรตก่อน มีความหิวโหยเป็นอย่างมาก ชอบกินของบูดของเน่า เพราะวิบากกรรมมีพฤติกรรมสกปรก โลภอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่นโดยทางมิชอบ พอพ้นสภาพจากเปรต หากกรรมยังไม่หมด ก็จะมาเกิดเป็นภูต จะกินได้เฉพาะของสกปรกของคาวของเน่าเหม็น โดยจะเข้าสิงได้เฉพาะบุคคลที่มีวิบากกรรมเหมือนกับตัวเองที่เคยทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ มันจะดึงดูดไปหากันได้ มิใช่อยากจะเข้าสิงใครก็ได้ สวัสดีครับ เรื่องเล่าตำนานผีไทย ที่เล่าขานกันมาช้านาน วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง ผีกระสือ กระสือเป็นผีชนิดหนึ่ง เชื่อกันว่า สิงสู่อยู่ในตัวของคนที่เป็นเพศหญิง โดยมาก มักเป็นยายแก่ ชอบรับประทานของสดๆคาวๆ มักออกหากินในเวลากลางคืน และไปแต่หัวกับไตไส้พุง ส่วนร่างกายคงทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาจะไปไหนเห็นเป็นดวงไฟสีดวงโตสีเขียวๆเรืองๆวามๆ ใครที่คลอดลูกใหม่ๆ กลิ่นสดๆของคาวเลือดมักจะชักนำให้ผีกระสือและเข้าสิงกินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูกหรือของทารกที่คลอดนั้น เหตุนี้ชาวบ้านจึงมักเอาหนามพุทราสักไว้ที่ใต้ถุนเรือนตรงที่มีร่องมีรู เพื่อป้องกันมิให้กระสือเข้ามา เชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ นอกจากของสดๆคาวๆแล้วกระสือยังชอบรับประทานของโสโครก เช่นอุจจาระเป็นต้น เมื่อรับประทานแล้ว เห็นผ้าของใครตากทิ้งค้างคืนเอาไว้ ก็เข้าไปเช็ดปาก ผ้านั้นจะปรากฏเป็นรอยเปื้อนดวงๆ ถ้าเอาผ้านั้นไปต้ม กระสือจะรู้สึก เจ็บแสบปวดร้อนปากทนไม่ไหว จนต้องมาขอร้องให้ไม่ต้มอีกต่อไป กระสือนั้นเมื่อเจ็บจวนเจียนจะตายก็ไม่ตายง่ายๆ ต้องคายน้ำลายของตนถมเข้าปากลูกหลานคนใดคนหนึ่ง ไว้สืบทายาทเป็นกระสือต่อก่อน ตนจึงจะตายได้โดยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป การปราบกระสือนั้นไม่สามารถไล่ผีที่สิงสู่ออกจากร่างกายเหยื่อได้ ว่ากันว่าวิญญาณนั้นได้หยั่งลึกลงในใจของคนคนนั้นแล้ว ฉะนั้นการปราบกระสือก็เท่ากับว่าต้องฆ่าคนคนนั้นไปเลย สวัสดี